สำหรับผมผมในรายการ Zo Ar My มันจะมา cast เกมเออเกมแล้ววะ
นิดแนะนำแนะนำมานั้นหน่อยแนะนำทีมงานใหม่ด้วยกูอ่ะเป็นทีมงานใหม่
ขอต้อนรับทีมงานใหม่ครับเขาจะมีชื่อว่า
คัตเตอร์ครับ
อ่าคือเขาจะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจุดจุด
เขาเขาไม่ได้มา cast เกมร่วมกับเราครับเขาจะมา เขาจะมา <laughs> ฟังผมบ่นอะฟังผมบ่นคือ เอ้ยเอา เฮ้ยทำไมเป็นหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าจุดสองมาได้ข่าวว่ากดกูกดเล่นหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองไม่ใช่เหรอเออช่างช่างอ่ะเอาไปครับ Zo Ar My ตามเคยฉบับเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับเล็กซอยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนครับเขามันจะจะแรกหรือไม่บทติดตาม แมปไม่โหลด ถ้าแหลกขอไปนี่ก็ตอนนี้ผมกำลังโหลดเกมอยู่ครับ ไม่โหลดเกมอ่ะคือคอมผมอ่ะผมไม่เดี๋ยวผม ให้ดูเลยสเปคคอมผมอ่ะศูนย์แรมนะแรมผมไปดูมา ศูนย์จุดศูนย์จิก เอาจริงศูนย์จุดศูนย์จิก เอาคัตเตอร์ไปไหนวะแป๊บเดียว
ไปไหนอะไรกูเล่นเล่น
เตอร์
StarCraft อยู่
อ๋อตาครับอ๋อ
StarCraft นะครับไม่ใช่ Minecraft ขอย้ำอีกครั้ง StarCraft
สตาร์นึกว่าสตาร์ทคำ
สตาร์คัม
ทำไมมันทำไมมันหน่วงๆเนี่ยไม่รู้วะเอาจริง กลัวอะไรหรือเปล่า อ๋อรู้แล้วทำไมมันหน่วง เล่นกูเล่นไมค์ครับอยู่นี่เองเลยเป็นหน่วง โอ้ยโอ้ย โอ้ย คือคุณจะว่ายังไงผมก็เชิญนะว่าคอมกากอะไรก็ได้เชิญนะคือ คือกูมีกูมีให้ กูมีให้ดูก็คือบุญแล้วนะเออ แล้วก็ยังมาบ่นมีกูมีให้ดูแล้วก็คือบุญบุญตายแล้ว นี่กว่าจะอัดไม่ได้แม่ง เน็ตผมมันช้า skin กู skin อะไรนะเอาดราก้อนบอลซะด้วย เซิร์ฟนี้ได้ข่าวว่าเล่นในหนึ่งจุดเจ็ด จุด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 สองอะ เดี๋ยวคุณได้ข่าวว่าตี ที่ได้แข่ง เดี๋ยวผมจะไปโหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมาอยู่นะ อ๋อดูแล้วทำไมแหลกอ๋อ
นิดนิดมันทำไม แกถึงอัพคลิปเร็วช่วยบอกวิธีนะครับทำไมอัพคลิปเร็วครับ
คือมันเป็นกำเนิดไงเน็ตเน็ตผมมันช้าด้วยเน็ตผมแบบช้ามากอ๋ออุ้ย บัก ไม่บักหรอกแหลก คือนี่ขนาดว่าเล่นคนเดียวเนี่ยแม่งแหลกแหลกแหลกแบบว่าเล่นเซิร์ฟพระเจ้า เออตก โอเคเราจะไปหาบ้านกันดู เราได้แร่เหล็กมาประมาณสิบแปดก้อนนะครับท่านผู้ชมครับ เร็วไม้กูไม่มีอะไร โอเคโอเค ควรบอกเลยปลอดภัยโอ้โหไม่น่าไม่น่าประมาณ
เซิร์ฟนี่ประมาณ
เอาง่ายเลย
ตั้งอาหารดูก่อน เรามีอย่างเดียวไม่พอเลยอันเดียวไม่เคยพอน้ำเดียว
ปรับแป๊บ
นี่นะหาอะไรวะ
อ่า ลื่นแล้วลื่นแล้ว หน้าแม่มันแหลก
ปลาแหลก ปลาแหลกปะวะ
กราฟิกกราฟิกกราฟิกเร็วอะปรับเดี๋ยวแบบเดี๋ยว
ปลา ลูกสร้างมาเลย
เมฆเมฆไม่ต้องเปิดแล้ว ผมว่าเมฆไม่ต้องเปิดแล้วโอเค คือต้องเอาวอร์มเพลงไปด้วยเออไม่แหลกเลยครับไม่ชมอะดีใจด้วยนะครับ เดดโดนี่มันดันเสียง
ขอแสดงความดีใจพร้อมกับเสียใจนะจุดจุดนี้
เข้ามาวะ ใครวะเตอร์บอกบอกมันด้วยว่าเข้ามาเข้ามาคือเงียบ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 ด้วยเงียบด้วยเข้าใจ
สร้างยัง อันนี้สร้าง
เพราะตอนนี้กำลัง cast เกมอยู่จ้ะ
Infinity
เอ้า เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วเอางี้หลบนอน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  นอนครับนอนโอเคเราจะนอนครับ นอนเสร็จคือผมจะ อ๋อนอนเสร็จกูตื่นใช่ไหม
หลับต่อมั้งครับ
เฮ้ยเมื่อเมื่อคืนเว้ยเราเราตื่นมาเว้ยตื่นมาเราไม่ทำอะไร ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ไปชาร์จโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อ
ทักว่า
บอกแล้วเพื่อนผมไม่ไม่ไม่ทำอะไรหรอกมามาฟังแค่ผมบ่นเฉย
เซนเซอร์ทาวเวอร์
ผมขอบอกตรงนี้ก็คือผมเล่นไมค์คราฟไม่เป็น คราฟของก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะ คือนี้ตามจริงผมลง mod อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเติม mod อะไรนะ
มอคอัพสวยเหรอ
เออภาพสวยกับ mod Iron Man คือแบบผมลงไว้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง แล้วผม คือผมไม่กด play กด play ปุ๊บมันคำกลายเป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง เฮ้ยหมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อไม่กินทุกวันเนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาเราติดมันติดฟันเนื้อหาอาอะไรต่อยบันต่อยบันตกเลยเลย คือ Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่อิสระครับคือมันมีคนนึงเว้ยด่าว่า Minecraft เกมโง่ๆเกมกากคือ ใครใครที่ด่า
ปักเซ็งอะ
ใครที่ด่าใครที่ด่าเกม Minecraft มานะครับถือว่ากากครับ แกก็มี Minecraft เกมโง่ๆเกมกากๆก็แค่บล็อกสี่เหลี่ยมเพื่อคุณคิดอย่างนั้นคิดผิดครับคือ Minecraft มีโลโอ้สามารถสมมติคุณลง mod ภาพเสมือนจริง Smart Moving คือแบบ สามารถใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้เลยนะฮะ ซึ่งซึ่งนับวิ่งก็วิ่งไปเฮ้ยโจ ปึ๊บตรงไปครับก็คือเกิดอาการเดียสมอลเล่แล้วทำไมกูหิวเนี่ยฮะฮะ บ่นบ่นมากได้ แดกแดกเนื้อแป๊บ เฮ้ยจุดต้นอ้อย อ่าเดี๋ยวเราเอาอ้อยก่อนนะ
โอ้ย
เตอเตอใหญ่อะแขนเกมอยู่ <laughs> โอเคเราได้ไม้แล้วได้ไม้ยังไม่ได้คาม อ๋อเยี่ยม <coughs> รู้สึกว่าตอนนี้เป็นหวัดนะครับ
มันออกมาเต็มเลย
บนไรเตอร์ อาราคือ part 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 ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้เตอร์ ตอนนี้ผมประมาณ part ที่เท่าไหร่วะ อ๋อผมจะเก็บประมาณชุดหนึ่งอะกระบองเพชรเนี่ย เดี๋ยวขอ
เจ้าของ channel ยังไม่รู้เลยมึงถามกูกูจะไปรู้ให้ไหมล่ะ
part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้จริงๆ เออสิบเอ็ดแล้ว part ที่สามเหรอวะ
เห็นคนรัวๆ
ขอ ขอไปดูแป๊บ part ที่เท่าไหร่ เออแป๊บแป๊บแป๊บ
เห็นคนรัวๆ
อันนี้ part ที่หนึ่ง part ที่สองอันไหนวะ
เอาเอา Zergling มาจากไหนเฮ้ย เอาเฮ้ย Zergling เข้าครับตอนนี้
สองก็ part ที่
เอาแล้วเอาแล้ว Zergling
อ๋
Zergling มา
อ
Zergling มา Zergling มา Zergling มาแล้ว Zergling มาแล้วมันรอดจากสายตากูไปได้ยังไง
คลิปนี้คลิปนี้ part ที่สี่ครับ คลิปนี้ part ที่สี่ครับ
Zergling มา Zergling มา
มันจะมีบอก
Zergling มา Zergling มา Zergling มาแล้ว Zergling มาแล้ว
บน
มันคือรอด
เตอร์ครับบนอะไรฮะ
เฮ้ย Zergling มึงเก่งจังวะ
คือตอนนี้ผมจะ
Zergling มาจากไหน Zergling มาจากไหน Zergling มาจากไหน
ผมจะไม่สร้างบ้านจนกว่าผมจะเจอเขาเรียกว่าอะไรวะ พีระมิดพีระมิดเสร็จเออผมก็จะเอา diamond เอ้ยผมจะสร้างบ้านตอนที่ผมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพราะว่าคือถ้าผมสร้างคือแบบ มันจะเปลืองทรัพยากรธรรมชาติบ้านเมือง โอเคครับผู้ชมครับ ปึ๊บ เยี่ยม
ไอ ยู วี ดี
เยี่ยม เขาคอมคอมอื่นเขามีแต่ไมค์ครับไม่แหลกแต่คอมคอมเราไม่ไมค์ครับไม่แหลก ตายแล้ว โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย เยสแมปมอโหลดครับ อ่ะ เดี๋ยว แมปแมปไม่โหลดจริงๆเนี่ย โอเค ถามว่าทำไมผมจะไม่ตี เฮ้ยบ้านเห็ดยี่ ยี่ยี่มันมีด้วยเหรอนี่บ้านเห็ดเลย โห เออ โหได้อะไรมาเนี่ย ไม่เอา ออกไป โอเคครับ เผลอกดวิ่งไว้ผมเล่น Gmod เยอะเกินไปก็เลยแบบนึกว่ากด shift วิ่ง มองไม่เห็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับประมาณปานกลางพอแล้ว ไม่ค่อยแหลกเนาะอ๋อ นิดเดียวพอ ไม่ค่อยแหลก อ่ะตัดผมตัดเฉยๆผมคือผมพักคลิปพอเลยพอเลย <coughs> โอเค นะครับ อ่า โอ้ย เราได้มาหนึ่งเว้ย ฟรีฟรีฟรีนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเป็นสำหรับนี้บ๊ายบายครับ เย้ เจอ part ที่สี่แล้ว เอ้ย part ที่สี่ตอนนี้ เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ คือ part หน้าผมจะเข้าเซิร์ฟพระเจ้านะ โอเคครับ เดี๋ยวมีแขกรับเชิญกูคัตเตอร์เดี๋ยวเข้ามาด้วยนะครับ part หน้าสำหรับนี้บ๊ายบายติดตามเยอะนะครับ เย้